แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ แผนการจ่ายเงินมาแล้วนะคะ ทั้งการจ่ายเงินชดเชยพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวชาวนาภาคอีสานฟังด่วนเลยค่ะ มีแผนการจ่ายเริ่มจ่ายพรุ่งนี้วันแรก สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแผนการจ่ายค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ มาดูว่าเหนืออีสานกลางใต้เป็นจังหวัดที่ท่านรอคอยหรือไม่มีแผนการจ่ายออกมาแล้วค่ะ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรชาวนารับเงินถึงสองเด้งค่ะ วันนี้ติดตามแผนการจ่ายในช่อง Esan Zap หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั้งภาคกลางภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีในส่วนของภาคอีสานบางส่วนนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮรับเงินทั่วประเทศเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคอีสานเตรียมกระเป๋าตุงๆรับการโอนเงินค่ะ เดี๋ยวไปติดตามตารางการจ่ายเงินของแต่ละจังหวัด ซึ่งการโอนเงินยังคงโอนต่อเนื่องนะคะ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มีแผนการจ่ายมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินชดเชย แล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งธกสจะเริ่มจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ในส่วนของวันโอนเงินวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ ที่ธกสสาขากาฬสินธุ์แล้วก็ธกสสาขากำมะลาไสย ธกสสาขากุฉินารายณ์ และก็ธกสสาขาเขาวงค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมยังมีการโอนอีกนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ สาขาคำม่วง สาขาโคกศรี สาขาคล้องชัย สาขาท่าคันโทค่ะ ตามมาด้วยวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีธกสสาขานาคู สาขานามน สาขาสมเด็จ สาขายางตลาด สาขาสงเปลือย แล้วก็ตามมาโอนอีกครั้งหนึ่ง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะแบ่งเป็นในส่วนของการโอนนะคะ ธกสสหัสขันธ์ค่ะ ธกสสาขาหนองกรุงศรี ธกสสาขาสามชัย ธกสสาขาห้วยพึ่ง และธกสสาขาห้วยเม็กค่ะคุณผู้ชม นี่คือตารางการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ส่วนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท จะเริ่มโอนในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยินดีด้วยค่ะ และตามมาด้วยแผนการจ่ายของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญนะคะคุณผู้ชมจังหวัดอำนาจเจริญทั้งหมด เจ็ด อำเภอค่ะ มีแผนการจ่ายออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งจะมีการโอนในวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ รวมไปถึงโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งจะได้รับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดอำนาจเจริญทั้งหมด เจ็ด อำเภอค่ะจะเริ่มโอนในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยินดีด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ พี่น้องจังหวัดอำนาจเจริญจะมีเกษตรกรที่ปลูกยางพาราด้วยค่ะ ซึ่งมีการแจ้งโอนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญแจ้งวันโอนเงินข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวกว่า เจ็ด อำเภอในจังหวัดค่ะและข่าวดีอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ ประกาศตารางการจ่ายเงินและก็แผนการจ่ายเงินออกมาแล้วนะคะ นั่นก็คือสำนักงานธกสจังหวัดชัยภูมิค่ะ และในส่วนของการประกาศครั้งนี้นะคะ จังหวัดชัยภูมิพี่น้องเกษตรกรจะได้รับเงินในส่วนของ สิบหก อำเภอสาขาของทางธนาคารธกส เริ่มจ่ายโครงการประกันรายได้ก่อนนะคะ วันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ มีธกสจังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ราย โอนในวันที่ สิบ ธันวาคม ธกส สาขาจตุรัสค่ะ ธกส สาขาชัยภูมิ ธกส สาขาชัยสามหมอนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ธกส สาขาภักดีชุมพลค่ะ แล้วก็ธกส สาขาภูเขียวนะคะ ซึ่งจะโอนโครงการประกันรายได้ในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ ตามมาด้วยพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดชัยภูมิเช่นเดียวกันค่ะ โอนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สามหมื่นเก้าพันหกสิบแปด รายนะคะ มีธกส สาขาเทพสถิต ธกส สาขานาฝาย ธกส สาขาบ้านขวาว ธกส สาขาเมืองพญาแล ธกส สาขาหนองบัวแดงค่ะ คุณผู้ชมตามมาด้วยวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ราย มีธกส สาขาบ้านแท่น ธกส สาขาบ้านเป้า ธกส สาขาบำเหน็จนรงค์ ธกส สาขาหนองบัวระเหวค่ะ และตามมาด้วยวันที่ สิบสาม นะคะ สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า ราย ธกส สาขาเกษตรสมบูรณ์ ธกส สาขาแก่งค้อนะคะ ธกส สาขาดอนสวรรค์ ธกส สาขาคอนสาร และธกส สาขาหนองบัวใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ส่วนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มทยอยโอนตั้งแต่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยินดีด้วยค่ะกับพี่น้องเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิค่ะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานนะคะ ที่นำเรียนไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครราชสีมา ทั้งค่าเก็บเกี่ยวทั้งส่วนต่างนะคะ สามสิบสอง จังหวัดเตรียมความพร้อมรับการโอนเงินค่ะ และจังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบสาม อำเภอสาขานะคะ ทั้งค่าเก็บเกี่ยวแล้วก็เงินส่วนต่างค่ะ เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินเช่นเดียวกันค่ะ ตามมาด้วยพี่น้องเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบสอง สาขาค่ะ ทั้งโครงการประกันรายได้ ทั้งค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท โอนพร้อมกันตามตารางการจ่ายเงิน ยี่สิบสอง อำเภอสาขาค่ะ และอุบลราชธานีค่ะ สดๆร้อนๆเลย ยี่สิบห้า สาขาทั่วจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมความพร้อมรับการโอนเงิน ทั้งโครงการประกันรายได้ ทั้งค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในส่วนของการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้นะคะ จะเริ่มจ่าย สิบถึงสิบสาม ธันวาคม และจะเริ่มจ่ายค่าเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะ สิบสี่ ธันวาคมถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะทีนี้มาดูพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือบ้างนะคะ ภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนอุตรดิตถ์ค่ะ น่าจะมีการประจ่ายเงินแล้วก็มีแผนการจ่ายออกมาอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้มีของจังหวัดลำพูนนะคะธกสจังหวัดลำพูนแปดอำเภอค่ะ เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินนะคะ ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ได้เลยค่ะ หรือว่าติดตามที่เพจของสำนักงานธกสจังหวัดลำพูนก็ได้นะคะ เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ค่ะ ของพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือข้ามมาทางภาคกลางบ้างค่ะคุณผู้ชม มีสองจังหวัดที่กำหนดแผนการจ่ายเงินออกมาแล้ว มีจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะกำแพงเพชร สิบเอ็ด อำเภอ สุพรรณบุรี สิบ อำเภอเรามาดูกันนะคะว่ามีอำเภออะไรบ้างรับเงินกันอย่างไรค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีประกาศเป็นภาพรวมเลยนะคะคุณผู้ชม สิบ อำเภอสาขาค่ะ รับการโอนเงินในโครงการประกันรายได้งวดที่สามถึงงวดที่เจ็ดในวันที่วันที่สิบถึงวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สิบ อำเภอสาขาของทางธนาคารธกสยินดีด้วยนะคะ และอีกหนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชมที่โอนเงินไปแล้วนะคะ นั่นก็คือธกสสาขากำแพงเพชรค่ะ ซึ่งในส่วนของงวดที่สามถึงงวดที่เจ็ดก็เริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไปแล้วนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ส่วนใครที่จะไปกดเงินนะคะ ตามวันและเวลาตารางจ่ายเงินเลยค่ะ ตามมาด้วยในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว แผนการจ่ายเงินนะคะ ก็จะเริ่มโอนในวันที่สิบ
ยี่
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่ตำบลนิคมทุ่งโพทะเลนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมก็ที่ตำบลลานดอกไม้แล้วก็ตำบลหนองปลิงค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ตำบลสายแก้วนะคะคุณผู้ชม และวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ตำบลเทพนครค่ะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ตำบลขนาทีนะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องเกษตรกรธกสจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรไปแล้วค่ะ หลายท่านได้รับการโอนเงิน การโอนเงินจะแบ่งออกเป็นสองช่วงคือวันที่เก้าทางภาคเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ยโอนวันที่เก้าทางภาคเลยนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวได้รับการโอนเงินแล้ว ส่วนพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานชาวนาภาคอีสานค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ จะมีแผนการจ่ายออกมาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบนะคะว่าอำเภออะไรตำบลอะไรได้รับการโอนวันที่เท่าไหร่ค่ะ และธกสจะโอนแบบอัตโนมัติไม่เกี่ยวกับเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเป็นการโอนระบบอัตโนมัติเพราะมีการเตรียมข้อมูลโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกมากล่าวหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ